เครื่องปริ้น DFT Digital Film Transfer เครื่องปริ้นระบบฟิล์มทรานสเฟอร์รุ่นใหม่ล่าสุด สามารถทำลวดลายลงบนเสื้อได้ทุกสี ไม่จำกัดชนิดผ้า ด้วยระบบพิมพ์สีสี พิเศษกว่านั้นมีหมึกสีขาวอีกด้วย ใช้เวลารีดลงเนื้อผ้าเพียง 10-15 วินาทีเท่านั้น ภาพสีสด คมชัด ซักได้ ขยี้ได้ ติดทนนาน ได้ทุกสภาพพื้นผิวของเสื้อ โดยไม่ต้องใช้เครื่องตัด ทั้งเสื้อสีอ่อนและสีเข้ม ผ้าคอตตอน ผ้ายีน ผ้าดิบ ผ้าโปโล หมวก ในชุดเซ็ตจะประกอบไปด้วยเครื่องพิมพ์ Epson L1800 หมึกพิมพ์ DFT คุณภาพสูง 6 ขวด ขวดละ 100 มิลลิลิตร CMYK อย่างละ 1 ขวด และไวท์ 2 ขวด ผงกาวรีดร้อน 500 กรัมจำนวน 2 ขวด แผ่น PET ฟิล์ม A3 จำนวน 50 แผ่น USB Dongle for Software ในราคาเพียง 45,900 บาทเท่านั้นสำหรับเครื่องขนาด A3 เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถเปิดร้านเสื้อได้ง่ายๆ ด้วยต้นทุนที่ถูก ประหยัดเวลา ไม่ว่าจะพิมพ์ตัวเดียวหรือ100ตัวก็ทำได้ และมีคุณภาพตอบโจทย์ทุกเนื้อผ้า ไม่ต้องมีค่าบล็อกสกรีน ไม่จำกัดลวดลาย ไม่ต้องใช้เครื่องตัด ซื้อเครื่องพิมพ์กับเราทุกชุด สอนวิธีการใช้งานถึงที่ ทุกขั้นตอนไม่มีกั๊ก มีเจ้าหน้าที่ support หากคุณติดปัญหาติดต่อเข้ามาได้ตลอดเวลาทำการ สามารถสอบถามรายละเอียดวิธีการใช้งานและสั่งซื้อสินค้าได้ทุกช่องทาง